สวัสดีครับ มาเจอกันปลา บักโม่อีกแล้วครับ โลกกลมครับโลกกลม <laughs> เดี๋ยวสิเฝ้าไปฟังว่าโลกกลมจังไดครับ โอ้ปากโม่ โอ้สวัสดีครับคุณจิ๋วสวัสดีครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาครับ
อ๋อเป็นไผ่มาอีก
โอ
หมอโมครับแตง้
เนาะ
ยครับ
โมครับ
เป็น
จากไหนอีกเนาะ
นี่ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ครับ สามโมครับ
ปากโม่นี่ครับพ่อเจ้าของสวนโดยตรง
มาครับมาครับ
ให้เจ้าของสวนมาแล้วครับ
เป็นหยังคือว่าโลกกลมดีครับผมไล่สด เนาะผู้ใดเบิ่งคลิปผมไล่สดอยู่ใน
ครับผม
Facebook มื้อนั้นนี่ครับคุณจิ๋วนี่ครับ
ครับครับ
ว่าเอ้าปลาบักโม่ที่ผมเฮ็ดงานอยู่ตัวครับว่าท่านเนาะตอนแรกเนาะ
มา ครับผม
อธิบายแล้วอธิบายมันเป็นแบบ ไหนเรื่องราว
เอาไปเอามาผมกับคุณจิ๋วนี่ครับ เดินทางมาอิสราเอลพร้อมกันขึ้นเครื่องเดียวกันอบรมน้ำกันมาน้ำกันครับเป็นหมู่กันในเฟซอย่างบ่รู้ว่าแกเฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆกันครับ
ครับผม ลายกลุ่มก็มีครับลายกลุ่มอยู่กลุ่มเดียวกันหมด
ไลน์กลุ่มก็มีอะไรมีทุกอย่าง
ครับ
เพิ่นเลยมาครับตรงนี้เพิ่นเฮ็ดงานครับปลาบักโม่เพิ่นเฮ็ดงานมาท่านตรงนี้เนาะครับนี่ มีปลาบักโม่เฮ็ดหยังกันครับบักโม่มี
หมกโมเมลอนอย่างเดียวครับหมกโมกับเมลอนสองอย่างครับ
ครับบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิมาเอาหน่วยใหญ่ๆว่าซั่นครับใส่ครับเป็นไงหน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่อยู่ข้างหลังนี่ครับ ดูนี่นะครับ
เอามาโซ่พี่โซ่น้องดูครับ
มาครับมาครับนี่ครับ นี่
เปิดเอารุ่นนี้เลยครับ
เอารุ่นนี้นะครับ ต้องเอาอีกหมากนึงหมากใหญ่ๆสอง
เพิ่นเห็นผมเห็นผมไล่สดแล้วเอาไปแบบของถิ่มว่าซั่นครับมาเอาเพิ่นเลยจะเอาอันใหม่ให้ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ
ไปว่าอุ้มเลยนะ นี่ครับแบบอุ้มสองนี่เลย
ปา
อุ้มใหญ่เลยครับ
ดอีโต
มานี่มานี่
ไหนครับ
จิ๋วอุ้มมานี่
นี่ครับนี่ครับลูกนี้แนะนำครับ
บอกแล้วรถผมก็เอามาแค่นี้แหละผมจะใส่ได้อยู่วะ
ปาดครับเบิ่งดู
เอาใส่จักรยานไปดีกว่า
เอาไม่ใส่ได้เลย
ใส่จักรยานไป
ใส่ครับจักรยานในหน่วยเดียวให้ลูกเดียว
ดูเอาครับเขาจะเอากลับยังไงครับดูเอาครับดู
ลูกเดียวเต็มตะกร้าแล้วครับ
นี่แหละครับมามือนั่นเนี่ยเอาอยู่ในป่านี่นะครับนะมือนั่นเนาะเอาอยู่ป่าเก่าเพิ่นมาโอ้ยครับมาผมเฮ็ดงานอยู่นี่มาเอาได้ครับก็ผมจะเอาให้ว่าซั่นเบิ่งครับ
ปลาเก่าครับปลาเก่าครับเก็บไปแล้วลูกใหญ่ นี่ครับนี่ครับ
อุ้มไหมครับเบิ่งนู่นสองหน่วยนี่ครับรุ่นนี้แหละครับรุ่นที่เพิ่นเอาเนาะ
ครับ ครับ
รุ่นนี้เป็นจังเอาไปขายมันบ่ครับ
เอาไปขายครับรุ่นนี้
ส่วนรุ่นทั้งนี้นี่เต็มป่าเหลืองๆนี่คือเป็นรุ่นที่บ่เอาครับนี่
รุ่นไอ้ปล่อยทิ้งครับ
ครับ รุ่นปล่อยทิ้งครับ
แต่มันก็โอเคนะ
แต่ว่ารุ่นปล่อยทิ้งเดี๋ยวผมเอามีดมามีดด้วยครับให้พี่เพิ่นปาดให้เบิ่งครับ
ลูกใหญ่ดูว่ะลูกใหญ่ก็ปาดได้ครับ
ปาดได้เลยครับเอาเดี๋ยวคุณจิ๋วปาดโจ้ด้วยครับ
ปลาลูกใหญ่เลยปลาลูกใหญ่
นี่ครับลูกใหญ่ครับ เอาลูกนี้เลยเนาะ
โชว์พี่โชว์น้องเลยครับ
ลูกใหญ่นะครับ
ครับ โอ้ยครับ
นี่ครับลูกใหญ่ครับ
นี่ครับรุ่นพื้นที่เพิ่นขายครับนี่นี่นี่
ลูกใหญ่ครับ
ปาดแล้วบ่กินได้ป่ะดิปาดแล้วเอาทิ้ง
ปลาอะไร
<laughs>
แบบ
หลายครับหลายครับในสวน
เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้
ครับ
มันเปื่อนะเห็นตลอดเนาะ
มันเบื่อนมาครับเฮ็ดหลายเด้ครับ
ครับผม แต่ว่าลูกที่เขาทิ้งมันก็กินได้ครับ ลูกเขาทิ้งลูกเล็กก็สุกหมดแล้วครับ
นี่ครับพูดไหมครับ
ลูกเขาทิ้งก็สุกหมดเลย
ลูกเมดตัวลูกครับนี่ครับเพิ่นพายเบิ่งเลยครับเพิ่นเจ้าของสวนโดยตรง
นี่ครับ
โลกกลมครับโลกกลมยังว่าโอ
ลูกเล็ก ได้หมดครับลูกเล็ก้เนี่ย
ย
ตัวผู้ตัวผู้ แยกนะ
ไหนครับตัวผู้ตัวเมียมึงอยู่ไหนครับ
นี่ครับตัวเมียครับนี่ตัวผู้ครับ
นี่ครับ ตัวผู้จะละลาย
ตัวผู้ลายคนละลายครับ
เห็นบ่ครับเพิ่นคล่องบ่ครับเพิ่นคล่องกับผมบ่ผมเมื่อไทยมันผมกับปักกีบาอีหยังให้
มีเม็ด
นี่ครับ
พี่น้องฟัง
สังเกต
ตัวผู้ครับสังเกตใบมีเม็ดครับ
ใช่ครับโอ้ตัวผู้
เม็ดข้างใน
ข้างในมีเม็ดครับ
มีเม็ด
เม็ดข้างใน
ตัวผู้ข้างในมีเม็ดดำครับ
ใช่ครับยกให้พี่น้องแบบหน่วยตัวเมียกับหน่วยตัวผู้มาเทียบข้างกันเลยครับ
เดี๋ยวตัวผู้ดูข้างนอกก็ได้ครับ
ครับ
ข้างนี้ตัวผู้ครับ
ใส่ตัวผู้โอ้เป็นไร่บ่ครับ
อันนี้ตัวผู้ ข้างนี้ตัวแม่ครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในตัวแม่ไม่มีเม็ดนะครับ
เม็ดบ่มี
โอ
ตัว้ผู้จะมีเม็ดดำครับ
มีเม็ดครับ นี่ตัวผู้
ครับผม
แล้วผู้เก็บนี่ก็ชำนาญเล่นบ่ครับรู้เล่นบ่ครับต้องเอาตัวแม่ตัวหยังจังได
ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยครับ
รู้แล้วครับว่าแยกหมากไหนหมากไหนครับ
โอ้ครับ นี่แหละผมมาเอาแปลงนี้เมื่อที่ผมถ่ายคลิปแบบไลฟ์สดให้อยู่ใน Facebook นะครับเพิ่นเห็นผม
ครับผม
เอ้า
เห็นแล้ว
พี่บอยครับแปลงบักโม่ผมเห็นทำงานอยู่เพิ่นมาครับ <laughs> โลกกลมโลกกลมก็เดินทางพร้อมกันครับขึ้นเครื่องบินคันเดียวกันลำเดียวกันครับมาทำงานเนี่ย
นี่ ปาดทิ้งให้เขา
ครับ
มันเป็นอย่างครับ
เอาไปรวดครับเสียดายเอาหน่วยไม่บ่
บอครับ
อันนี้ยังบ่ชุดตัวเนาะรอบหน้าเนาะ
รอบหน้าครับนะทั้งรถบ่ต้องไปเบิ้งอยู่นี่
มีของดีครับ
ของดี
แต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นอะไรอีก
รอบหน้ารอบหน้า
ครับรอบหน้า
ในสวนรอบหน้า
รอบหน้าครับรอบหน้า
สวนรถรอบหน้าครับ
โอ้พาเบิ้งบักใหญ่ๆละเอียดนะครับเนี่ย บ่ต้องเก็บของเพิ่นเด้อครับกันเด้อ
ใหญ่ครับมีหลายครับ มีลูกใหญ่นั่นแหละเนี่ย
โอ้นี่ผมไม่ห้อยรถเข่าเลยนะครับเนาะบักใหญ่ๆเลย
นี่ครับ ลูกใหญ่นั่นเลยที่เขายัง
โอ้นี่บ่ครับ
ไม่ทันได้เก็บครับ แน่นหมดครับ
โอ้น่ะให้เฮาได้เก็บบ่ครับบัดที่นี่
บอกครับอันนี้ให้แกเก็บครับให้เขากิน
โอ้
อันนี้อารับมันเหมา
เมลอนครับ น้อยน้อย
ครับเขามาเหมาเก็บ
ครับ
นี่ครับมีน้ำหมากใหญ่นั่นนะครับ
ครับ
วันละ400-500 บล็อก
ปาด
ใครอยู่ใกล้มาหากินหาอย่างได้นะครับ มาเก็บหาอย่างกิน
ใครอยู่ใกล้แถวนี้ครับมาครับมาเลย
นี่ครับ
ปาดนี่ครับอยู่แถวภาคเหนือเขตโคราชเนาะแถวเฮาเนาะ
ครับโบราณครับโบราณ
โคราชโคราช
มาเลยครับเพิ่นมาใครอยากได้บักโม่บักหยัง
มีครับมีแต่หมากใหญ่นะครับ
ครับ
ของแท้ครับ
นี่ครับ
แม่นหมดเนาะในป่านี่ปาดแต่
ของแท้
เงินหมดครับ
ว่าไทเฮาดูแลเรื่องยาเรื่องนั่นเนาะครับแม่นบ่
เรื่องพ่นยาแต่ว่ามีแขกเขามาไป
ตั้งแต่ปลูกเลยเหรอ
กับหน่วยนี่ครับ
เก็บเกี่ยวครับ
เฮาสิเก็บไปใส่รถอีกบ่ครับนี่
เก็บใส่รถเลยครับ
เฮาโชว์อีกหน่วยสองหน่วยเลยนะครับ
ผ่าบ่ครับ
<laughs> บ่พาครับบ่พาแล้วเสียดายของครับเสียดายของอุ้ย
เอานึกว่าผ่า อย่างเดียวนะครับเจ้าของสวนผ่าอย่างเดียว
นี่ครับโอ้ยเดินทางก็เดินทางเฮากับบ่รู้กันครับว่าอยู่ใกล้กันครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับ หน่วยบักโม่ไหมครับ
ลงมูใหญ่นะครับ
รุ่นนี้เฮารู้บ่ครับว่ากี่กิโล
นี่ครับ10 กิโลขึ้นครับประมาณ 11 12 กิโลครับ
10 กิโลขึ้นครับ
โอ้บ่ครับ
ครับบางลูกก็ประมาณ15 กิโลก็ได้ครับ
ครับ คือผู้เก็บนี่รู้เลยมาเขาเลือกขนาดได้เลย
รู้เลยครับ
น้ำหนักมือได้เลย
รู้เลย มันจะเป็นไส้สามไส้เลยครับ
โอ้ครับครับ
ผมมาเขาใส่บล็อกสามไส้
บ่ธรรมดาเด้ครับนี่อยู่ในป่านี่ยางถอยหลังไปก็เหยียบเจ้าโม่ครับ มีแต่รุ่นนี้เลย นี่ครับสวนมาโดยตรงเลยครับเจอเจ้าของสวนโดยตรงเลย
นี่ของแท้แล้วครับ
ครับ ผ่านเข้ามาเพิ่นว่าอยู่ประตูไม่หัดกล้องเด้ครับเพิ่นว่า <laughs> ถ้ากันมาเอาหมู่บ้านเอาแต่น้อยๆแล้วครับบ่ฮู้จักเนาะว่าเพิ่นว่าบ่
มาเจออาหรับมาเจออาหรับ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เอาทางใหญ่เพิ่นว่าครับ โอ้นี่ครับใส่รถเป็นกำลังใส่รถไปครับ
เดี๋ยวอยู่กำลังจัดแจง
เจ้าของสวนพาไปเองครับ
ครับ
จัดแจงจัดแจง
บักกว้างบักไงเลยครับปุ่นนะ เอายังอีกเอาอีกอยู่บ่ครับ
อ๋อครับว่าเป็นอย่างครับ
แต่ว่าเอาไปกับฝากคนสวนคนงานสวนพี่น้องไทยเฮาหรือว่าครับเนาะ คนบ่มีกินกับไปฝากกันครับ แต่ผมเอาไปว่ากับประมาณ14 15หน่วยแต่ว่ารุ่นมีแต่รุ่นแบบ4โล5โล
เอาลูกบิ๊กๆเลยครับ
ครับนี่ครับ
ใส่หลังรถเลยบิ๊กๆทั้งนั้น
ยก2หน่วยครับ
ใส่หลังรถเลยครับบิ๊กๆทั้งนั้นครับ
ผมเคยไปซื้อครับหน่วยละ60เช็คไหม
ครับแพงอยู่ครับผม
เนาะ
ไอ้นี่ ถ้าซื้อในป่าก็2 ลูก 100
ในป่านี่นะครับ
ครับเนี่ย
โอ้บ่ครับพอไปทั้งช็อปเขาสั่งกิโลขายไหมครับ
ใส่ เหมือนน่าจะเป็น 6.90 เชคเกล
ประมาณนั้นแหละครับต่อกิโลป้าดนะครับ
ต่อ 1กิโล ตอนนี้คิดดูกิโลอ่ะ
สมมติ10กับ 60 แล้วก็60 กว่า
ตี 10อ่ะ ก็ 60 บาทแล้วครับเนี่ย
600 บาทไทยครับ
ไอ้ 600 บาทไทยแล้วลูกเดียวเนี่ย
โอ้ครับครับ เอาคือเอาหลายแต่ครับเอาหลายแท้
โอ้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับเจ้าของสวนเอง เอาไปเต็มรถเลย
เพิ่นเฮ็ดงานบักโม่เฮ็ดงานเมลอนนะครับเดี๋ยวจังไหนเงามีสบโอกาสก็จะไปเล่นไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ คุณนะ
ตั้งอีกลูกนะ อีกลูกนึง
โอ้ได้บักรางหลายเด้ครับ
เอาแล้ว นี่ครับ
เอา
ครับครับครับ
เก็บไว้ฝากพี่น้อง
ไปใส่ข้างนอก
ฝากพี่น้องพ่อแล้วนะครับเนาะเอาปฏิภาพไปครับทั้งรถคืออีหยังปฏินะครับว่าว่างัน อันนั้นเดี๋ยวฝาดโซ่ได้ป่ะครับนั่น
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับนี่คุณเฮ็ดงาน
นี่ครับ
นี่ก็อีกอย่างหนึ่ง
โอ้ยครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเข้าไปดูสวนครับรอบนี้ดูเนื้อไปก่อน
ครับ ดูเนื้อไปก่อน
นี่ครับ
ปาดครับเพื่อเฮ็ดนะครับ แต่ว่าผมเห็นในแปลงอยู่ในเมื่อมือแรกมีอันหน่วยพวกนี้เขาเก็บถิ่มไหมครับมันป่นมากบ่คือเป็น
บ่อครับมันอยู่ในบล็อกเขาทิ้งครับ
โอ
มีดเหรอ้
นี่ครับ
ชิมได้ครับชิมได้ครับ
ชิมได้
หวานเจี๊ยบครับเจ้าของสวน
สุดยอดเลยครับมาเองเจอเจ้าของสวนเอง คนดูแลเองครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
หวานครับหวานชิมดูครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดอีครับ สุดยอดเลย
อันนี้ทิ้งเลย บอก
ทั้งหมดเอาทิ้งแล้วครับหน่วยที่ตัดเมื่อกี้
ทิ้งเลยครับเอา
ไอ้เหรอ600
<laughs>
กว่าบาท
เอาครับ
600 กว่าบาท
600ไทยครับเอาครับ
600 ไทย
โอ้หวานอีหลีครับสุดยอดอีหลีครับ นี่ครับเพิ่นเอารถมาพร้อมเพิ่นก็จะไปเข้าไปในฟาร์มหมดแล้วครับ
ไปส่งครับไปส่ง
มึงพี่น้องครับคุณนะ
ไปส่งถึงที่ครับ
ครับส่งถึงที่
รับส่งถึงที่ครับ
ครับ มีแต่แบบ สุดๆเลยครับจังไหนเฮากะ จังไหนจังเข้าไปในฟาร์มนะครับไปเล่นน้ำกันเนาะ
ครับผมโอเคครับ
ได้ครับได้
ไปเล่นน้ำกันโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่
ครับโอเคครับ
มาพอแล้วมาพอแล้ว
พ่อฮอดหม่องฮู้จักกัน บ่ธรรมดาได้ฮู้จักกันตั้งแต่อบรมผมได้ครับ
ครับ
<laughs>
จะ4 ปีแล้ว
เอ้ยจะ4 ปีเพิ่งมาเจอกันครับ 4 ปีกว่าด้วยซ้ำครับ
4 ปีแล้ว4 ปีกว่าแล้วเพิ่งมาเจอกัน
เจอกัน
จะครบแท็กแล้ว
เกือบจะกลับแล้วจะครบแท็กแล้ว
เกือบจะกลับแล้วครับเจอกัน <laughs>
จะกลับแล้ว
เอาครับ จังใดจังเก่าไปเจอกันที่ฟาร์มนะครับคลิปนี้กะ
ครับผมครับผม
พามาเบิ่งบรรยากาศการเก็บมักโม่
ครับผม
ครับพี่น้องคนไทยเฮานี่แหละครับอยู่เอกันโอ้ครับดีใจหลาย
ครับผม ครับ
จะได้เข้าเจอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับผม เอาคลิปต่อเนื่องครับมาถึงบ้านพักแล้วครับ
ครับครับ
มาส่งหัดบ้านพักเลย
ถึงบ้านพักครับ มาหยามพี่น้องครับ
<laughs> มาเบิ่งกันครับบัดจะเอาหน่วยที่เพิ่นเอาไห้มากันครับไปเทียบกันกับหน่วยอัน
ครับมาดูครับอันนี้เอามาจากสวนไหนครับอันนี้ผมเป็นสวนผมก็ครับ
รอบแรก <laughs>
ผมเป็นสวนผมเนี่ยครับนี่ครับ
นี่ เบิ่งหน่วยที่เพิ่นอันเอามาให้ครับกับลูกที่ผมไปเอามาครับนี่ ก็ละใส่แล้วเพิ่นว่า
แม่ลูก
<laughs> นี่ครับบังรถโอ้ยคักขนาดครับ นี่ครับนี่ตะรุ่นนี่แหละครับนี่
คนละไซส์คนละไซส์คนละรุ่น
คักเลยขนาดเลย คุณเขาไอ้แล้วมาเอามาให้ครับ เอาไปที่นี่ครับเจเขามีหน่อไม้ปากเพิ่นบ่
เอาละนี่
นั่นนะครับนั่นมีดด้วยครับมีดเมื่อกี้
นี่หลังรถนะ
นี่เบิ่งเลยครับ เอาหน่อไม้นะครับหน่อไม้เด้อไปที่นี่
อยู่ในกล่องนะ ไปด้วยเนาะ
นี่ครับมาเบิ่งหน่อไม้ครับเอาหน่อไม้เอาก่อนค่อยนั่งคุยกันครับ
เอาไหนครับเอาไหนครับ
<laughs> เอาเลือกเลยครับจะได้อันไหน
โอ้อยู่ลึกแท้
นี่แหละครับเอามีดที่เคลียร์ออกแค่น้อยครับโอ้คนกินหลายครับมีดเคลียร์ลงไปเอาตัดเอาลึกๆครับ สวนเพิ่นก็มาเอาเรื่อยๆครับ พอได้กินอยู่ครับอยู่นี่ก็เลย ครับหน่อไม้เดี๋ยวหน่อไม้ตากกัน ทั้งผิดกับพี่นอนหนึ่งครับ
เอาหน่อใหญ่พอแล้วสองหน่อพอแล้ว
สองนอบ่ครับ
ของนอ
สองนอน้อยไหนก็นอข้างในไหนก็ได้ครับ นี่ครับโอ้ดีใจร้ายครับ
โอ้โหหกเลย
ยังบ่ครับ นอเต็มหมอผมเดียวเอาคนนั่งในห้องผมครับยังเย็น
เย็นเย็นเย็น
บุยุบอันนี้เพิ่งย้ายขึ้นมาได้2 ปีนี่แหละครับมุงนี่จากย้ายครับมันเลยบ่ทันมีต้นไม้มีหยัง
นี่นะ
ครับ ดีใจแล้วอ้ายเพิ่นมาเหรียญน้ำ เอาจังไดยังเจอกันไหมคลิปหน้าเนาะครับคลิปนี้กะ
เอาครับโอเคครับเจอกัน
จังว่านี่
สุดยอดครับ
คลิปหน้าครับ
กันไหมครับ
สุดยอดสุดยอด เหนือเจออีสานนะครับ
<laughs> ครับ
เจสัน
สุดยอดสุดยอด
เอาคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ